สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คำนางมาขายขยะ ขยะ
มาขายขยะขายของ
ขยะนะคะมาขายขยะ ก็คือมาร่วมกองทุนขยะรีไซเคิลของตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาร่วมกองทุนนี้นะคะ ก็นำขยะมาขายเห็นไหมคะ ขยะเยอะเลยนะคะ จริงๆโครงการนี้มีมานานแล้วนะคะ กองทุนนี้ก็มีมานานแล้ว แต่คำนางเพิ่งมาทำค่ะ วันนี้ขยะไม่เยอะนะคะ ลงทะเบียนครั้งแรกค่ะ ก็เก็บเกร็ดเล็กผสมน้อยมาให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศการขายขยะกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวคำนางจะเขียนลงในใต้คลิปนะคะ
อันนี้ก็เพิ่งมาเฮ็ดมื้อแรก
หรือว่าคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ซื้อเจ้าของแล้ว
บ๊ายบาย
สวยๆสิหลายก็นินมานี่
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ